อะไรอะเติมเบกกิ้งโซดาลงไปในขวดแก้วแล้วยังไงต่อเทน้ำส้มสายชูลงไปอีกแล้วยังไงต่อเทอากาศลงไปในอีกแก้วหนึ่งแล้วทำไมอะยกแก้วที่โดนเทลงไป เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนนี่มันเป็นแบบคลิปที่แบบเจ๋งมากอะครับทุกคน รอยยิ้มจางๆพอทำใจเธอบางได้ไหม โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อเบกกิ้งโซดากับเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในขวดนะครับทุกคน ต่อไปผมจะนำส้มสายชูใส่ลงไปในขวดที่มีเบกกิ้งโซดานะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเทอากาศใส่ลงไปในขวดหนึ่งนะครับทุกคน ต่อไปผมจะแกะเทียนแล้วก็เทียนมาจุดไฟนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเทอะไรไม่รู้ในขวดใส่ไปตรงเทียนนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันสามารถดับเทียนได้จริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง